ใช่ดิ
นี่พี่น้อง
เอาอันนั้นมาตะกี้
ข้อทุกคนนี่
เอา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 
อู้
เขา
พอพอพอมันเด็ดจะหมดแล้วพอพอนี่
ช่องแต้มแล้ว
เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว ใหญ่จริงๆทุกคน ครับสบายดี FC ทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีชีวิตคนไทบ้านเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ นี่ก็มาล่องนองป่าพี่น้อง ล่องลงนองป่ามั้งเนาะ นองเขาเจ้าเนาะนองพี่น้องนะเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อยเนาะ มันมีอยู่เนาะพอมัน ตกฮอดฤดูนี้ป่าก็เริ่มจะหมดแล้วน้ำก็แห้งเนาะเขากินหลายครั้งแหละแต่ เบ้าคนในบ้านมาทันได้มากเธอเนาะเดี๋ยวติดตามส่งกันไปมีการตึงเฮเนาะพี่น้องเนาะ น้องแคมทางเลยมันนี่ เป็ดลงลิ้นอยู่เนาะเชี่ยวอยู่ปั๊บจะได้แล้วนะ
ได้แล้ว
บ่พดใช่แดงๆนะ มันแดงๆขึ้นแล้วใช่ป่ะ
ได้นะคะ
ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้
ใช่
ทุกคน มันเลยนี่คณะงมนี่ประธานในตึกเฮชนี่เนาะ
ใช่ก่อนใช่ดิ
นี่พี่น้อง
เอาอันนั้นมาตะกี้
ข้อทุกคนนี่ โอ้
เอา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 
โอ้โอ้ คอ
พี่เอาของมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ทั้งในเลย
เข้าไปจ่อๆใช่แล้วนะ เอ๊ะลงไปแล้วนะ เอาลงไปแล้วเด้อ มาแล้วฮะไปเลยนะเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดปั๊บรถแล้วมันย่ารถนะ ก็ กดเบรกปั๊บมันย่ารถ
ตัดเองบ่
มาแล้วงุกนี่ นี่ผมที่มันแห้ง โอ้ ทำทีนะ ตามมองนี่ ลุงน้อยบ่ลุง
มองน้อยมองที
เปิดให้แน่ทงฮะ หรือสิให้เขาถือขึ้นเลยบ่
เอาขึ้นเลยแล้วนะ
แบตจะเบิดแล้วได้เฮ้ยเอ้ย
เอาไอ้จอยเอา
เอาก่อน
ที่มันขับจะแค่หาไม่ใช่กระตานี่เอาใจนี่มันเราจะ เหลือเอาเขาจะเอาแต่ปักกระเดือด เห็นอยู่บ่
จุดคำสิได้พี่น้อง
เห็นเนาะ
เขาเอาเขาขวนมัน
ซอยพี่น้องซอย พอพอพอมันแบตจะหมดแล้วพอพอกดโอเค
ถ่ายแล้วก็ตาอีก เจ้าก็ยังแต่บ่จัก
ยันนั่ง
มาแล้วพี่น้องทุกคน ซองแล้วมันนี่มาแล้ว นี่
ช่องแต้มแล้ว ไอ้อีนี่เข้าไปตะป่วยได้มกปักกระเดิดมกปีนี่นะ
เฮ้
เห็นเลยนะ มีตัวเดียวนี่มันจักมันนองนี่ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว โอ้ ถูกง่ายทุกคน มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ใหญ่จริงๆทุกคน
เดี๋ยวไป ผืนทองนี่นะอ้าว ตักอะไร
เอาละเจ้ายังไม่ยากใครอดบ่ได้พลาด สนใจเลยเห็นแล้ว เห็นปลาเลย มันงามปานนี้
เด้มันน่าอยู่นี่
จะกินบ่ล่ะ
ปาดเอา
<laughs> อยู่ว่าใจ
มันเยอะเข้าเลยทีนี้ก็
อยากละเจ้
เอ้ย ชนบ่
แกสิกินแกสิปาดเอาให้นี่
เออมาพื้นทองมาหน่อย
เอาไปเถอะ
สามโตฟรีคอยผู้เดียวคอย
มังนาวก็มี
ยอมบ้างเลย
เย็น
มากเลยจ้ะ
โอเค เดี๋ยว ไม่ยาก
ซ้ำบักแสงแล้ว
เอาบ่มั่งได้ไหมอีเบะเห็นบ่มื้อน่ะกับพื้นท้องพื้นท้อง
อัน ลอก เก็บอันนั้นแล้วก็
เอาไว้เด้อขี่มันเอาไว้โมกงามเลย
เอาล่ะ
มาเดี๋ยวค่อยสิล้างเองค่อยก็ได้เนาะ
เก็บอัน กินข้าวไรลอกอันปิ้งปลานิล
เอาแต่บี้มันออกเลย
แล้วก็บอกเขาอุว่า ไอ้อุจะมักพื้นทองมันบ่
ก็เห็นนั่นแหละ พอสิหอมจะแนะนำอยู่
จะเอานางมันว่าพื้นทองมันเฮามัก
กลางคืนน่ะเต็งบ่อยากให้แนะนำ
เจียวเพี้ยเนี่ย
เฮ็ดบ่ได้คลิปนี่ เยอะคักซำใดก็บอก เขาบ่จะเบิ่งดอก
มันมั่ว
มั่วคันว่าไปหายิงหาหยังเลยน้ำล้างคักเด้อฟันพืชมันน่ะ น้ำ
ไปได้ดึงออก
นั่นแหละ นั่นน่ะเขาเบิ่งนั่นน่ะแบบเขายิง
ตัดไว้ต่างหากนะหัวมันหาเป็นอะไรจังหลางพันพืชมันหาเบิ่งดูมีแต่ขี้ต้มนี่อย่า
ผ่านยิงหนู โอ้
บ่
ทิ่มลงมา ตัดไว้ต่างหากหัวมัน
ทิมบ่ละ
เปลี่ยนน้ำเท่าได้ถืออะไรอย่าทิ่มลงมาอีก
ว่าพันธุ์มันนี่เอาออกทิมแล้วมัน
มันอะไรจังหลางมา
แล้วแต่
มันเปียก
เอาแต่อันนี้มันเมีย จะกลัวนะบ่แล้วค่ะ
จะถ่ายคลิปบ่เดียวค่ะ ขอถอดว่าไปแนวอื่น
เจ้าภาคเหรอ
ซอยพื้นท้อง อ่ะนี่
คากะลีในนั้นนะครับ มันกระจายกระจาย
ไปใช้ด่างแมวหน่อยแล้ว
เอาเร็วไปแน่ไปใส่ปากมัน ไปแน่ ป้าโตมันแนม
อีไข่มาเบิ่งดูหม้อแกงนี่
ซิมเบิ่งในซอยผักหอมมาแล้วบ่
ตักน้ำมาดูอ่ะ สิลางจุงแน่
บักนากะอยากรีบเดี๋ยวบ่ขัวกินเด้อ เปื่อนหาเปื่อนมีแต่แนวเปื่อน
กับครัวแล้วครัว
ผู้จาก
ปรุงไว้ปน
เจ้านากะล่างแล้วก็ยังให้น้องเคยไปยุ่มหมูแดงกับผืนทองนี่แหละ
ผู้แดด
กินแล้ว
คือจะปะ
หาทัวดิ
เอามาในแม่มังนาวค่ะในตู้ค่ะเปิดมา
ว่าบ่ให้กินซีนปลาดิบก็แค่กินผืนทองปลาดิบ
มังนาวเอามาขายกูเชนให้อ่ะ
เอาบอกมา
ลูกเสียถวยเอาบ่
นะ
นี่หรือว่าไปต่อ
เชฟท้องจี้อยากเข้า
ไปต่อเอาพัดอึก
ว่าสิตัดทิมแล้วได้ว่าสิทางอยากมาปลูก
อ่ะ
ทางนี้ได้
นี่ข้าวกับนี้
นี่ยัง
ใบตอง
โอ้ยกอได้มื้อเช้าขย่องบ้างเลยได้ฮะ
เอาออกไปพูนเอาออกไปปลูกไว้อยู่ดินสเปน เอา
กบมันโทรถามตัวนะดูเขาบ่เอาบ่หยอกเขาอยากปั่นให้เอา
อย่าพาเฮ้ยเอ้ยทาเบิ่งเงินก่อน
ชิ
เอาตัดไปแล้วว่าพื้นตัดนี่เที่ยวไปแล้ว
สิเอาในใช้มากิน
ตัดไปยี่เมาก็เมา
เขาเห็ดเบียกเขาอยากได้เงินได้นะบ่จ่ายเงินเขาเลยเขาเบาควันมาเสียเปรียบ
ตัดก็เอาไว้ใส่ ของเขากิน
โย
เออพอคุดนี่เขาเอา
เนี่ยเขา
ไล่เฉลี่ยซ้ำกันเนาะ
เอามา
แล้วเงินก็หมดละ
จาน
ถามเลย
นี่ใช่ ได้ครับช่วงที่แท้
พ่อบ่ได้สมนี่ เดี๋ยวเอาสมอีกเอามาผีโปนพัดเบออยู่เพื่อนอ่ะพัดบัวเนี่ย
เอาแต่ไทย
ใช่
คือว่ามีแต่ขวดเปล่าแต่ละขวด
เก็บตัวนะ
นี่แล้วผีโปนพวกผีโปนเรืออ่ะย่างบ่คือว่า
ยัง
ไปเอาไปมาก่อแจนี่
แก้วพี่อันนี้ยังบอกเขา
ใช่เจ้า
คือบ่ ทางบัวเขาเห็น
คือมีแต่บัว
นี่นะนี่เจ้าของนี่นี่ นี่ เอา จักแสบจักหนวดเด้อเอาเด้อ
เอาถ้วยมาให้นี่
เอา
ใส่ปลาแดกกะลิโล
เอาถ้วยมาให้นี
โคมบ่มี่บ่โคม
กินจะหน่อยก็ห่อ
เข้มบ่
โคมมี
ใส่มันเอามาแล้ว
ใส่เพราะมันเป็นกินก็
บ่อ่ะ
ใส่ให้เขามุกเขาใจนี่เด้
มันเป็นนะว่าสัญญาณในนี้นะฮะ เนาะ
ถ้วยถ้วยถ้วย
อย่าพาว
มันดิสตาร์ทใหม่ก็บ่ได้ไปเข้าท่าดอกนี่
กินในนี้บ่
ดินล่างใส่อยู่นี่ฮะ
เอาไว้ใช้อันนั้นว่าคืนทองว่า
โทรศัพท์ก็มันเลอแล้วมันตัดต่อเกินพูดเลย เด้
ว่าแค่นี้